ค่อนข้างเป็นที่ถกเถียงกันในออนไลน์นะคะ อยู่ตอนนี้เนาะก็คือเรื่องว่าเออทำไมคนสมัยนี้แบบอยากมีลูกแค่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็การมีลูกคนเดียวมันดียังไงไม่ดียังไง ลึกๆหนูเหงาแหละอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาพูดเนี่ยคือเขาจัดแบบนี้เลยเว้ยลึกๆหนูเหงาแหละแต่หนูไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
เออ ใช่ๆเออ เออ คนมักจะตัดสินเราว่า เราอะรวยนะ มีตังค์นะ ทำไมถึงเป็นอย่างงี้ ทำไมอย่างงี้
ลูกคนเดียวจะต้องนิสัยเสียเพราะไม่มีใครให้เรียนรู้ร่วมกันตอนนั้นเรานั่งอ่านให้เต้ฟังแล้วเราก็ถามเต้ว่าแล้วเราเป็นลูกคนเดียวเรานิสัยเสียหรือเปล่า เต้บอกเสีย
ฮัล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิป Story Time นะคะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเออฟังไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เผื่อใครแบบว่าเปิดฟังตอนทำงาน
อืม
หรือว่าเปิดฟังตอนนั่งอยู่ในรถขับรถแต่งน้องแต่งหน้าอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ อืม
ก็ที่ถือแบบนี้คือเปล่านะ ตอนนี้คือเราต้องแชร์ไมค์กันก่อนนะคะ เพราะว่าซื้อมาทดลองก่อนนะคะ แต่ว่าถ้า work ก็เดี๋ยวเราจะมีอีกอันหนึ่งแน่นอนนะคะเออนั่นแหละทุกคนก็วันนี้จะมาพูดถึง
มีอีกอันหนึ่ง
topic ที่มันค่อนข้างเป็นที่ถกเถียงกันในออนไลน์นะคะ อยู่ตอนนี้เนาะก็คือเรื่องว่าเออทำไมคนสมัยนี้แบบอยากมีลูกแค่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็การมีลูกคนเดียวมันดียังไงไม่ดียังไง หรือว่ามีพี่น้องแล้วมันดียังไงไม่ดียังไง
มีพี่น้อง
ก็อันนี้จะเป็นในมุมมองของเรากับมีสองคนเนาะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าเป็นไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะไปค่ะก็คือตอนเนี้ยในออนไลน์มันก็จะชอบมีคนแชร์กันว่าแบบเออการเป็นลูกคนเดียวมันดียังไงแล้วก็แบบว่าเขาบอกว่าเออการเป็นลูกคนเดียวแบบเหมือนเขาได้ทำการ
ไง ไม่ดียังไง
research มาแล้วว่าแบบ
ใจ
มีสุขภาพจิตที่ดี
มีความสุขที่สุด
มีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีเป็นลูกคนเดียว
เออคือเราไม่ได้เคลมว่าการมีพี่น้องไม่ดีหรือว่าสุขภาพจิตไม่ดีนะแต่ว่าหมายถึงว่าณยุคสมัยนี้เขาก็พูดกันว่าเออพอมันเป็นลูกคนเดียวอะในมุมมองเรานะเรารู้สึกว่ามันเหมือนเราสามารถที่จะดูแลเขาได้อย่างเต็มที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าเออมีพี่น้องแล้วไม่ดีแต่ว่าการที่เราสมมติอะอย่างเราในมุมมองเรานะตอนนี้นะปัจจุบันณเวลาปีนี้สองพันยี่สิบห้า
อืม
เราก็ยังมีความคิดว่าเรายังอยากมีลูกคนเดียวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราให้เขาได้เต็มที่ในเต็มที่ในที่นี้คือมันไม่ต้องสามารถต้องแชร์อะไรเลยหนึ่งคือไม่ต้องแชร์ความรักสองคือเราไม่ต้องมาคอยเจียดเวลากังวลว่าเออเราให้เวลาคนนี้มากเกินไปหรือเปล่าเราเอ๊ะแล้วเราละเลยอีกคนนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่สามารถที่จะ
กังวล
manage ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าณเวลานี้เรายังอยากมีลูกแค่คนเดียวแล้วก็เรารู้สึกว่าในเรื่องการให้กับเขาอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าเราสามารถให้เขาคนเดียวได้เต็มที่ไม่ว่าจะเราเองที่ให้เขาตัวป๊าป๊าเขาเองยายหรือคนรอบๆข้างอะไรเงี้ยมันก็ยังสามารถที่จะเหมือนโฟกัสที่เขาคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะได้รับความรักนั้นแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็สมมติเขาอยากได้อะไรเขาอยากทำอะไรก็คือมันไม่ต้องเครียดไม่ต้องตัดสินใจ
เต็มเต็มที่ อืม อืม ไม่ต้องเครียดอะ เออเราไม่ต้องเครียด
ว่าอุ๊ยเราต้องแบบกักไว้ก่อนไหมเพราะว่าเดี๋ยวอีกคนนึงต้องทำด้วยนะเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องคิดยังไม่ต้องคิดเผื่อเราก็เลยรู้สึกว่าเออการมีลูกคนเดียวมันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ดีเหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็มีประสบการณ์กับตัวเองถึงกล้ามาพูดตรงนี้
ใช่คือคือเดี๋ยวคนที่มีพี่น้องเขาจะมองว่าอ้าวก็ไม่เคยมีพี่น้องนี่ก็เลยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยไม่คือเราอะเรามองว่าโอเคในมุมมองเราที่เราเป็นลูกคนเดียวคือคนอะชอบมองภายนอกว่าการที่มีเป็นลูกคนเดียวเหงาข้อที่หนึ่งเหงาสองคนที่เป็นลูกคนเดียวแล้วจะเหมือนไม่สามารถแชร์อะไรกับคนอื่นได้เหมือนเอาง่ายๆว่าคล้ายๆ
เป็นยัง อืม อืม เออ อืม เข้ากับใครไม่ได้
คล้ายๆว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจะชอบโดน
อืม
judge แบบนั้นมันจะมีคนนึงที่เขามาเขียนบทความเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นให้ดูนะเขาอันนี้ให้เครดิตเขาเราไปอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเออจริงว่าทำไมคนภายนอกชอบมองเหมือนชอบ judge เอายกตัวอย่างเป็นต้นอย่างเต้เขามีพี่น้องเยอะเขามีพี่น้องห้าคน
อืม
เขาก็จะไม่เข้าใจในมุมมองลูกคนเดียว
อืม
เขาก็ชอบคิดแต่ว่าการที่เราเป็นลูกคนเดียวเราไม่มีคนแชร์เราไม่มีคนแชร์เหมือนแชร์ความคิดหรือว่าแชร์ไอเดียแชร์อะไรหลายๆอย่างในบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรามองว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแชร์ขนาดนั้นคือเราเรามองว่าเราก็โตมาได้เราก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าหนึ่งการเป็นลูกคนเดียวของเราเราอยู่ในสภาพครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นมากหมายถึงว่าครอบครัวใหญ่แล้วก็ญาติเราเยอะแล้วก็พี่น้องเราก็เหมือนพี่น้องแท้ๆที่แบบเหมือนแค่ว่าเข้าไปอยู่ในท้องกันคนละที่อะแต่ว่าถามว่าเออพูดกันได้ทุกเรื่องก็ทุกเรื่องความผูกพันนะหลายๆอย่างมันก็เหมือนพี่น้องแท้ๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ขาดอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ว่าเออคนที่เขามองภายนอกเขาก็จะพูดว่าญาติกับพี่น้องมันไม่เหมือนกัน
เออแล้ว ความผูกพันน่ะความ พี่น้องแท้ๆ
พออย่างคนที่เขามีพี่น้องเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะไม่เข้าใจว่าแบบว่าคือเขาก็จะมาโฟกัสที่ว่าพอเราเหมือนเป็นลูกคนเดียวก็จะมีความเหมือนตัวคนเดียวเหมือนแบบว่า
ใช่ เหงาไหมถามไปเรื่อย
เหงา ลึกๆหนูเหงาแหละอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาพูดเนี่ยคือเขาจัดแบบนี้เลยเว้ยลึกๆหนูเหงาแหละแต่หนูไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยนี่บอกว่า
เออ ใช่ๆ เออ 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 ไม่เลย
นี่เป็นคนที่โอเคอันเนี้ยถูกต้องเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวคนเดียวหมายถึงว่าถ้าไปข้างนอกไม่ชอบเดินคนเดียวไม่ชอบอะไรเงี้ยอันนี้คือเพราะว่าอันนี้คือนิสัยส่วนตัวแต่ไม่ใช่เพราะเหตุผลว่าเป็นลูกคนเดียว
เออ อืม
แต่ว่าการเป็นลูกคนเดียวที่เราบอกเตว่าเราชอบคือเราสามารถตัดสินใจอะไรเองได้แบบว่าเช่นว่าอันนี้ของฉันเพราะฉันสุดท้ายฉันรู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นเป็นของฉัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคอยคิดว่าอุ้ยฉันต้องคิดเผื่อน้องฉันต้องคิดเผื่อพี่อุ้ยอันนี้มันไม่ได้นี่แบบอันนี้มันของพี่หรือเปล่าอันนี้มันของนะไม่ต้องคิดน้อยใจเออคือ
ไม่ต้องคิดน้อยใจเลยอะเออ ไม่ต้องคิดน้อยใจเลย
คือไม่ต้องคิดน้อยใจเลยเอาเวลาทะเลาะอันเนี้ยไปทะเลาะกับแม่อย่างเดียว
อืม
แต่ว่าซึ่งแม่ก็คือไม่ต้องทะเลาะไงเข้าใจไหมคือก็คือมันก็
ใช่ๆก็ไม่รู้จะทะเลาะอะไร ก็ให้เขาหมดอะมันก็คนเดียว
ก็คือมันก็เป็นเรื่องทะเลาะแบบไร้สาระ
เออ ไร้สาระ
เออก็คือแค่นั้นแต่ว่าในมุมถ้าสมมติมันมีพี่น้องมันก็จะต้องมีความว่า
ใช่ อืม
แม่ก็จะต้องเบรกแหละว่า
อย่านะ
อุ้ยอย่าพึ่งสิเดี๋ยวอันนี้ล่ะแล้วคนนี้ล่ะแล้วของคนนั้นล่ะ
อย่าสิ อย่างงั้นอืม ใช่
แล้วอันนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามองว่าเออถ้ามันเป็นในมุมอนาคตจุนย่ามีพี่น้องเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะ manage
ได้หรือเปล่า
ความรักอันนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังอยากที่จะมีลูกแค่คนเดียว
อืม เพราะอย่างเพื่อนเขาเองเนี่ยก็ยอมรับ
เงี้ย
เอาพูดง่าย ๆ ไม่ต้องเอ่ยชื่อ มีลูกก็เพิ่งมีลูกคนที่ สอง ก็ยังรู้สึกเลยว่าให้ความรักไม่เท่ากัน
คือเขาไม่ได้พูดว่าเขาให้ความรักไม่เท่ากันแต่เขาพูดว่า
เออมัน มัน มันรู้สึกใช่ไหม?
คือเขาเขารู้สึกว่าพอมันมีคนที่สองเขาชิลขึ้น
อืม อืม
คือเขาชิลขึ้นนะที่นี้คือเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือความละเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืมเนี่ยเป็นความกังวลและเครียด
มันจะเป็นความเครียดที่ว่าโอเคพอเราสมมติว่าพอด้วยความที่พอลูกคนโตมันเริ่มโตเริ่มรู้เรื่องเราต้องไปโฟกัสที่เขา
อืม
แล้วพอเรามีลูกคนที่สองที่เขา baby
อืม
คนก็จะพูดว่าเอ้ยเขายัง baby เขายังไม่รู้เรื่องหรอกแต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะเขารู้เรื่อง
ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่าเพื่อนเราก็พูดว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่เขาก็แค่รู้สึกว่าเขาต้อง manage ตรงนั้นให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยโอเคพอมันลูกคนโตเขาไปโรงเรียนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาก็จะมีเวลาที่จะมาโฟกัสลูกคนที่สองมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่าณเวลาเนี้ยเราค่อนข้างที่จะให้จุนย่าคนเดียวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยยังไม่รู้เราก็ยังไม่รู้ว่าแบบว่าถ้าเรามีคนที่สองอ่ะเราจะแบบว่าเจียดชิ้นพิซซ่าอันเนี้ยไปให้คนที่สองได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่สอง
อืม อืม ใช่
ถ้าเราจะมีแต่ถ้าในอนาคตจะมีจริงๆหรือว่าจุนย่าเขาขอว่าแบบเขาอยากมีพี่น้องมากบ้านเราค่อนข้างมีความมีความ skinship มากแล้วก็
เออ ยังกอดกัน ยังหอมกันอะไรอย่างเงี้ยตลอด
กอดกันหอมกัน เราสามารถอาบน้ำกับน้องได้จนถึงทุกวันนี้ที่พอดีเราก็มีสามีน้องก็มีผัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถแก้ผ้าด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังเป็นอะไรที่แบบมันก็ถูกเลี้ยงมาเหมือนพี่น้องแท้ๆอ่ะก็อย่างแบบว่าพี่ผู้ชายที่บ้านอย่างเงี้ยบางทีต้องบอกว่าแบบปิดปิดประตูอาบน้ำบ้างแบบขอร้องอะไรเงี้ยแบบโตแล้วหรือบางทีแบบจะแก้ผ้าตรงนั้นก็คือแก้เลยคือมีอะไรก็คือไม่ปิดบังกันอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างโอเพนมากบางทีจนโอเพนเกินไปพี่เดินกางเกงขาดมาบางทีก็บอกช่วยกรุณาไปเปลี่ยนได้ไหม
เออ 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 แม่เนี่ยเคยถามเต้ว่า เต้ เอาแค่ง่าย ๆ ว่าเต้เนี่ยพี่น้องเยอะ ในขณะที่พะเพื่อนไม่มีพี่น้อง พะเพื่อนเนี่ยขนาดไม่มีพี่น้องเวลาเขาเจอกันนี่เขาจะกอดกัน เขาจะแบบว่าสวีทกันอยู่ตลอดเวลากับพี่น้องอะไรเงี้ย เต้เคยกอดพี่น้องไหม เคยหอมพี่น้องไหม ไม่เคย ไม่เคยเลยครับมี แล้วเขาก็บางที
เขาก็อาจจะเป็นการแสดงความรักอีกแบบ
เออ นี่ไง ก็คือคืออยากรู้ไง
อืม เออ
ว่าบางครั้งเนี่ยความรักแต่ละแบบ
บ้าน
เออ มันก็มันไม่เหมือนกัน
กัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอย่าไปคิดว่า เออ ถ้ามีพี่น้องเยอะ ๆ แล้วอาจจะดีนะ ไม่มีพี่น้องแล้วมันไม่ดีนะ ซึ่งอันเนี้ยมันตัดสินไม่ได้อะ
คือ คือเต้อะเขาแค่มองว่าเขาไม่รู้ว่า generation รุ่นลูกเราอะจะสนิทกันเหมือน generation เราหรือเปล่าซึ่งหนูก็บอกว่าถ้าเราให้ความรักเขา
อืม อืม
เหมือนกับที่มีพวก
อืม
generation มีสอนเรามาปลูกฝังเรามา เราปลูกฝังลูกเรา
อืม
ให้รักกัน
อืม
เขาก็ต้องรักกันดิ
อืม
คือเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่านะอย่าแบบอย่างนี้นะเฮ้ยน้องมานะต้องแบบอย่างนี้นะพี่มาต้องอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือเราก็เลี้ยงเขาเหมือนใน
ให้แชร์แชร์
generation ที่เราถูกเลี้ยงมา
เออ ในสไตล์เราอะ
ซึ่งในอนาคตเขาจะรักกันไม่รักกันอันนี้ก็คือแล้วแต่บุญแต่กรรมแหละแต่เราเชื่อว่าถ้าในเมื่อเราปลูกฝังเขาเราคอยบอกเขาเราคอยแสดงให้เขาเห็นเราเชื่อว่ายังไงมันต้องซึมซับเข้า
อืม
ดี เอ็น เอ สักบ้างแหละ
แล้วก็มีตัวอย่าง ก็คือพูดง่าย ๆ ณ ตอนเนี้ยพี่แฝดก็ เจ็ด ขวบ แปด ขวบ แล้วน้อง น้องจุนย่า พี่ติน สอง ขวบ น้องจุนย่าขวบกว่า เวลาเขาเจอกันนี่คือเขารักกันมาก
ใช
รักกัน่มาก โอ้โฮ คือแบบหอมกอดกันตลอดเวลา
คือเราก็พยายามให้เขาได้เจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ย่เราก็
ใช ใช่
คือจัดสรรให้เขาได้
มีกิจกรรมร่วมกันไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ให้มีกิจกรรมร่วมกันด้วยหนึ่งสองแล้วก็พยายามปลูกฝังกันว่าเอาพี่น้องก่อน
เออ
ก็คือเหมือนเราที่ถูกถูกโดนปลูกฝังมาว่าก็ต้องเอาพี่น้องก่อน
รักกันนะ อืม
มีอะไรก็แบบเหมือนก็ก็คุยกันก่อนอะไรเงี้ยเออก็จะพยายามปลูกฝังเขาให้เขาได้เรียนรู้ซึมซับอะไรแบบนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยเออก็อย่างของพี่ตินอย่างเงี้ยบ้านพี่ตินเขาก็พูดเลยว่าเขามีลูกคนเดียว
อืม อืม อืม
เพราะเขาก็อย่างที่บอกเขาก็อยากที่จะโฟกัสที่น้องตินคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะอย่างพี่พี่แฝดเขามีสองคนเพราะว่าตอนนั้นคือด้วยอายุพี่นุ่นด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างคือเขาก็เลยมองว่าเออทีเดียวสองคนไปเลยให้มันจบแต่พอมายุคเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากลองมีทีละคนก่อนแล้วณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังยังเชื่อมั่นว่าเราชอบที่จะมีคนเดียวสำหรับเรา
อยากมีคนเดียวใช่ไหม? อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่คือหนึ่งเราไม่ต้องมาคิดหน้าคิดหลังเรื่องเรื่องการสเปนด้วยหนึ่งอ่ะยุคสมัยนี้ต้องพูดกันตรงๆเลยว่ามันอะไรหลายๆอย่างเศรษฐกิจบ้านเรามันก็ไม่ได้ดีเลิศนะคะไม่ดีเลย
อืม เออ เนี้ยมันก็เออ ใช่
แล้ว
ใช่
เราก็ต้องโฟกัสที่ตรงนี้ด้วยเราเวลาเราจะทำอะไรเราจะสเปนอะไรเราก็ต้องระวังหน้าระวังหลัง
แล้วขอขอ ขอพูดนิดหนึ่งตรง ณ ณ ตรงนี้ด้วยว่า
อืม
คนมักจะ เอ่อ ตัดสินเราว่า เราอะรวยนะ มีตังค์นะ ทำไมถึงเป็นอย่างงี้ ทำไมอย่างงี้ บอกเลยว่าเราไม่ได้ว่าร่ำรวยมากมาย เราก็มีฐานะ แต่เรามีความรู้สึกว่า เราในฐานะของเรา ณ ตอนเนี้ย เรามีความรู้สึกเราแฮปปี
เราสบาย
ที่จะมีคนเดียวโดยที่เราไม่เครียด
ใช่เรามีคนเดียวแล้วเราสบาย
เออ เราสบายสบาย
ใช่ต้องพูดคำว่าสบาย
ต้องใช้คำว่าสบาย เออแค่นั้น
ถ้ามีคนที่สองถามว่ามันไม่ได้ไม่สบายนะ
เออ
เราต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้น
เออมากขึ้น ใช่
วางแผนมากขึ้นว่าอย่างเช่นเวลาเราจะไปเมืองนอกทีเราก็ต้องคิดแล้วว่าเออเราจะต้องยังค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะ
ใช่ ค่าใช้จ่าย เอออะไรยังไง
จากห้องนึงมันต้องกลายเป็นสองห้องนะ
อืม
คือทุกอย่างมันก็จะต้องแบบคูณ
เบิ้ล
คูณสองขึ้นไปถ้าสมมติในอนาคตแต่ว่าถ้า
ๆ ๆ เรื่องเรียนด้วยลูก ไม่ต้องไปเรื่องเที่ยวแล้ว
ใช่
เอาเรื่องเรียนก่อน
เรื่องเรียน
อื อาจจะ drop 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 โรงเรียนหรือเปล่าเราไม่รู้
เรื่อง หรือเรื่อง คือเรื่องเรียนอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ก็ถกเถียงกันตอนแรกที่จะมีลูกคือต่างคนต่างมาในครอบครัวคนละแบบแล้วก็เขาถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบนึงเราถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบนึงเราโตมาในโรงเรียนอีกแบบนึงอะไรเงี้ยก็ก็ต้องมานั่งคุยกันมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ด้วยความที่พอเขาเห็นยุคสมัยเขาก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเออสิ่งที่เราพูดอ่ะเออก็จริงเนาะเราก็มองว่าเออถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะให้เขาได้อ่ะเราก็อยากที่จะเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดให้เขา
อืม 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 อืม
ในมุมมองเรา
อืมแล้วค่าใช้จ่ายเก็บกับโรงเรียนลงสูง
ค่าใช้จ่ายมันก็จะต้องสูงใช่ค่าใช้จ่ายที่เราเลือกมันก็สูง
ก็จะมีอะไรจิปาถะรอบรอบรอบด้าน
ใช่เพราะมันไม่ใช่แค่ค่าเทอม
ใช
มันก็จะต้องมีค่านู่นค่านี่ค่าเรียนพิเศษค่าเรียนกิจกรรมต่างๆค่านู่นค่านี่ไหนจะค่าช้อปปิ้งอีก
่ เยอะมาก อืม อืม
ค่าอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราถามว่าณวันนี้เราบอกว่าเลยว่าถ้าเรามีคนเดียวเนี่ยเราอย่างที่พระเพื่อนพูดเมื่อกี้ค่ะคือสบายคือเราสบายเราไม่เครียดเราไม่ต้องแบบไปกังวลอะไรมากแต่ถ้ามีคนที่สองเราอาจจะต้องระวังมากขึ้น
อืม
มากพอสมควรเพราะต้องวางแผนละต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แล้วก็ต้องเขาเรียกอะไรนะต้องฮีลใจอ่ะให้ทั้งคู่เนี่ยให้เขามีความรู้สึกว่าเขา balance กัน เขาถามยายด้วยว่าอยากมีหลานอีกคนหนึ่งไหมบอกจากใจเลยว่าอยากมีคนเดียวเพราะหนึ่งเราไม่รู้เลยว่า ในอนาคตเนี่ยถ้ามีอีกคนหนึ่งจะรักได้เท่าจุนย่าหรือเปล่าเพราะอย่างจุนย่าเนี่ยบอกเลย
หรืออาจจะรักมากกว่า
รักมาก เออเราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
เออเราก็ไม่รู้แต่ณตอนนี้คือรักจุนย่ามากที่สุดละ
ณตอนนี้ เออ
แล้วเราก็ กลัวไงคือกลัวไว้ก่อน
กลัวไม่แฟร์กลัวไม่แฟร์
เออกลัวไม่แฟร์กับคนที่สองเพราะบอกเลยว่าคนที่สองเนี่ยตาตายายยายหรือตัวแม่เองเนี่ยยังพูดเลยบอกว่าถ้ามีคนที่สองนี่ถ้ามีนะต้องมีพี่เลี้ยงเพราะตาตายายยายไม่สามารถละเพราะเขากะแล้วว่าถ้าอีกจะมีอีกคนหนึ่งประมาณ สองสาม ปี สองสาม ปีคิดดูเจ็ดสิบเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะแค่นี้ก็วิ่งวิ่งตามจุนย่านี่ก็แหกละก็เลยบอกเขาว่าถ้าจะมีอีกคุณก็ต้องคิดให้ดีคุณจะต้องมี แผนใหม่แล้วว่าเออมีพี่เลี้ยงมีอะไร ตามนี้เลยนะเพราะว่าพวกตาตายายายเขาบอกเลยเขาประกาศเลยนะตาตายายายทุกคนเขาประกาศเลยว่าตาตายายายคงไม่ไหวด้วยไม่ไหวนี่ด้วยด้วยด้วยสภาพร่างกายไงเพราะฉะนั้นเราก็จะกลัวแล้วว่ากลัวว่าเดี๋ยวเด็กเกิดมาแล้วมันจะมีความต่างละเอ้าทำไมตอนที่เออจุนย่าเกิดมาโอ้โหทุกคนห้อมล้อมเยอะมากแต่พอมามีคนที่สองแม่ทุกคนหายหมดเลยเป็นพี่เลี้ยงมาเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้มันมีประเด็นตรงนั้นถึงบอกบอกว่าอันนี้คือมุมมองของบ้านเรานะอย่าเบลมกันนะคะบ้านอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนเราเอออาจมีลูกเยอะคืออันนั้นแต่ว่าที่เรามาพูดกันวันนี้เพราะว่าเนี่ยถูกถามตลอดนี่ก็ถูกถามเมื่อไหร่จะมีลูกคนที่สองนี่ก็ถูกถามตลอดโอ้ยอย่างนี้ต้องมีหลานอีกเลยอะไรเงี้ยแม่ก็จะพูดไปตามความคิดของแม่เลยไม่หรอกค่ะคงมีแค่คนเดียวทุกคนก็จะบอกเอ้าทำไมล่ะคะอ๋อกลัวว่ารักเขาไม่เท่ากันแล้วแบบมัน
ชอบมีลูกเยอะ
มันมีความรู้สึกไม่ดีกับตัวเราอะ อยากให้ความรักเขาเต็มที่อะ
แล้วคนก็ แล้วคนก็ชอบพูดว่าอุ้ยเดี๋ยวน้องเหงานะเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่าก็ไม่เหงานะคือเหมือนเรามองย้อนกลับไปของตัวเองอะกับตัวเองว่าแบบ
เอออะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
เหงาเหรอ
นี่แฮปปีมาก
ก็ไม่ได้เหงา ก็ happy ตรงที่ว่า
ถามกี่ กี่ทีไม่เคยอยากมีใช่
ฉันไม่ต้องแบ่งอะไรให้ใคร อันนี้อาจจะเป็นส่วนตัวนิสัยส่วนตัวบางคนที่เป็นลูกคนเดียวเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีมีพี่น้องก็มีเพื่อนเราอย่างเงี้ยที่เป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนโดดเดี่ยวอ่ะเขาแบบว่าเขาเขาอยากมีพี่น้องเขาอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ถามเราว่าแบบเป็นลูกคนเดียวไม่เหงาหรอเนี่ยแบบอุ้ยเราจะให้น้องมีนกมีลูกเป็นลูกคนเดียวเหรอคะแบบโอ้อย่างอย่างหนูว่าหนูหนูแบบหนูเหงามากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่ส่วนตัวนะ เออก็มี ก็มี อืม อืม อืม
นี่ก็แบบอ๋อ
ไม่เหงาเลย
ไม่ไม่เหงาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเขาแฮปปีมาก
แต่ว่าอาจจะพอด้วยบ้านอย่างที่บอกว่าบ้านเราค่อนข้างสนิทกันก็เลยรู้สึกว่าเราเราไม่ได้เหงาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ยังมีบางมุมที่แบบก็ฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะก็ฉันไม่ได้อยากมีใครอะไรมันก็จะมีโพสต์อันนึงที่เราแชร์ไว้ใน
อืม ไม่อยากมีใครก็
Facebook ว่าแบบเอออันนี้แหละที่เราอยากให้ทุกคนแบบลองคิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอออย่าจัดลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ลูกต้องการไม่ใช่แค่พี่น้องลูกต้องการพ่อแม่ที่มีความสุขคือเรารู้สึกว่าพอมันมีลูกเยอะๆอ่ะความเครียดมันบางทีมันจะไปลงที่ทั้งพ่อทั้งแม่
อืม อืม อืม
พ่อก็อ่ะออกไปทำงาน
อืม
แม่ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงทั้งสองคนมันก็จะมีความเครียดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกแหละว่าอยู่กับเขาในเต็มที่ในทุกวันซึ่งบางทีพ่อแม่บางคนเขาก็ทำไม่ได้
อืม อืม ใช่
เออ
อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้จริง
เนี่ย บางบ้านมีลูกหลายคนแต่เหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะมีเวลาแม้แต่จะกอดบางคนมีลูกคนเดียวแต่มีเวลาฟังลูกเล่าเรื่องโรงเรียนได้ทุกคืนอันนี้ดีมากไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับคำว่าครอบครัวที่ดีไม่มีใครตัดสินได้ว่าบ้านที่มีลูกกี่คนคือบ้านที่สมบูรณ์แบบ
อืม อืม
และยังไม่มีงานวิจัยไหนที่พิสูจน์ได้ว่าการมีลูกคนเดียวจะทำให้เขาเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยวหรือมีแผลในใจหรือว่าลูกคนเดียวจะต้องนิสัยเสียเพราะไม่มีใครให้เรียนรู้ร่วมกันตอนนั้นเรานั่งอ่านให้เต้ฟังแล้วเราก็ถามเต้ว่าแล้วเราเป็นลูกคนเดียวเรานิสัยเสียหรือเปล่าเต้บอกเสีย
<laughs>
แล้วนี่ก็พูดว่าเราก็คือคือเราเราคือ
โอ้ เหตุเยอะมากรอบข้าง
คือเราให้เขามองมอง reflect กลับเพราะว่าเราไม่อยากให้เขา judge แค่ว่าการเป็นลูกคนเดียวแล้วนิสัยเสีย
เออ
เราพูดกับเขาเสมอว่าการมีลูกหลายคนนั่นแหละที่ทำให้เขานิสัยเสียได้เช่นกัน
จริงจริง
ลูกคนโตนิสัยเสียลูกคนเล็กนิสัยเสียลูกคนกลางมีปัญหาเยอะมากเราก็เลยบอกเขาว่ามีพี่น้องหรือไม่มีพี่น้องไม่ได้
เยอะมาก
define ว่าลูกคุณจะนิสัยเสียหรือไม่นิสัยเสีย
อืม จริง
เออ
อันนี้ก็อยู่ที่บุญกรรม แล้วก็อยู่ที่การเลี้ยงดู แล้วก็อยู่ที่ตัวเด็กเอง
เออ
อา นี่เลยบอกเลย สสาม
เนี่ย
อย่างเนี้ย
บทความนี้เราอยากแชร์มากเลยคือเขาพูดตรงทุกประโยคเลยอย่ากังวลว่าลูกจะไม่มีพี่น้องแต่ให้มั่นใจว่าเขาจะไม่ขาดความรักแค่นั้นก็พอแล้วอันเนี้ยคือเรื่องจริงมาก
อืม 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 อืม
เราพูดกับเต้ว่ามีมีลูกคนเดียว เรารู้สึกว่าแบบเขาเขาโฟกัสเราที่คนเดียวอะแม่เป็น single mom
อืม
เราไม่เคยรู้สึกว่าเรามีปมในใจ
อืม
เราย้อนกลับไปถามเต้ว่าแล้วเต้ชอบพูดเสมอว่าก็เพราะว่าเราเป็นลูกคนกลางเราเป็น Wednesday ชายเราก็พูดว่าเนี่ยมีพี่น้องไงคือ
หลายคน
คือเราพูดกับเขาว่าคนที่ต้องรู้สึกแบบเหมือนมีปมหรือมีอะไรคือควรเป็นเราปะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคเราแบบเอออยู่ในบ้าน
<chuckles>
single mom แม่เราเป็น single mom
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่าเต้บางทีชอบพูดว่าอ๋อเราเป็นลูกคนกลางอ่ะพ่อแม่ก็เลยไม่ค่อยรัก <laughs> คือนางจะตัดพ้อขำๆอ่ะแต่ว่าคือเราก็พูดกับเขาว่าลึกๆคิดปะล่ะถาไม่คิดมันไม่พูดออกมาหรอก
<chuckles> เออ เอ้อ เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็หัวเราะคือก็แค่แบบว่าอย่าอย่าอย่าจัดเราอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ใช่ ทุกคนรู้แหละ อืม
แล้วก็ก่อนจบคลิปแล้วกันเนาะทำไมมีลูกแค่คนเดียวล่ะน้อยไปไหมนี่คือสิ่งที่เราถูกถาม
อืม
มาตลอดแล้วก็
ตลอดตลอด
แล้วก็มีก็ถูกถามมาตลอดเนาะอันนี้ก็โพสต์นี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบของเราเลยละกัน
อืม เออ
ว่าอันนี้เขาก็บอกว่าคำถามเนี้ยได้ยินมาบ่อยจนชินบางทีก็ตอบบางทีก็แค่ยิ้มไปตามมารยาทเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาโดยไม่มีพี่น้องเติบโตมาอย่างอบอุ่นและมั่นคงแต่ถามว่าเคยอยากมีไหมก็เคยนะเพราะพี่น้องก็เป็นของขวัญที่น่ารักอย่างหนึ่งการมีพี่น้องคือการได้เรียนรู้การแบ่งปันคือการที่มีเพื่อนเล่นเพื่อนทะเลาะและเพื่อนที่เรียนรู้จะให้อภัยคือการเติบโตไปพร้อมกับใครสักคนในบ้านเดียวกันแต่ของขวัญที่ดีต้องมาพร้อมกับความพร้อมของคนให้เพราะการมีลูกอีกคนไม่ได้มีแค่ความรักและเวลาที่ต้องให้แต่มีค่าใช้จ่ายมีแรงกายและมีแรงใจรวมไปถึงภาวะอารมณ์ของพ่อแม่ที่ต้องรองรับมากขึ้นอีกเท่าตัวการมีลูกคนที่สองไม่ควรเกิดขึ้นเพราะเรารู้สึกผิดหรือตามแรงกดดันว่าลูกคนเดียวจะเหงาแค่ควรเกิดขึ้นเมื่อพ่อแม่พร้อมทั้งใจและการดูแลจริงๆสิ่งที่ลูกต้องการไม่ใช่แค่พี่น้องลูกต้องการพ่อแม่ที่มีความสุขและอยู่กับเขาอย่างเต็มที่ในบ้านในทุกวันบางบ้านมีลูกหลายคนแต่เหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะมีเวลาแม้แต่จะกอดบางคนมีลูกคนเดียวแต่มีเวลาฟังลูกเล่าเรื่องโรงเรียนทุกคืนไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับคำว่าครอบครัวที่ดีไม่มีใครตัดสินได้ว่าบ้านที่มีลูกกี่คนคือบ้านที่สมบูรณ์และยังไม่มีงานวิจัยไหนพิสูจน์ได้ว่าการมีลูกคนเดียวจะทำให้เขาเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยวหรือมีแผลในใจหรือว่าลูกคนเดียวจะต้องนิสัยเสียเพราะไม่มีใครให้เรียนรู้ร่วมกันอย่ากังวลนะว่าลูกจะไม่มีพี่น้องแต่ให้มั่นใจว่าเขาจะไม่ขาดความรักแค่นั้นก็พอถูกต้องค่ะนั่นแหละ
ก็พยายามถึงว่าทุกครอบครัวแหละ ก็ต้องพยายามที่จะเหมือนกับว่าโฟกัสกับลูกให้
ใช
ให้ให้
่
ให้ดีที่สุดอะ
ใช
เพ่ราะไม่มีใครอยากจะทุกข์ใจเรื่องลูกเนาะ
ส่วนสามีก็หยุดจัดดิฉันได้แล้วนะคะว่าการเป็นลูกคนเดียวมันไม่ดี
อา ใช่ แล้วก็ โอ๊ย แกพูดตลอด แล้วแกก็จะชอบแบบแหย่ แหย่ แหย่มี้ไง เพราะว่าแกรู้ไงว่าเราเนี่ยตัดสินไว้แล้วว่าขอมีจูญ่าคนเดียวนะ แกก็เดี๋ยวเอาละ ถึงเวลาที่จะแหย่มาแล้ว มี้ครับ น่าจะมีอีกสักคนไหมครับหลาน บอก โอ้ ไม่อะค่ะ เอาแค่คนเดียวพอแล้วลูก อืม รักเต็มที่รักแบบสุด ๆ ไปเลย อืม
อ่ะทุกคนไหนๆวันนี้ทีมงานเรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกรอบ แล้วนั่งกันเหมือนเดิมเปล่าคือทีมงานเราทุกคนมีพี่น้องหมดเลยมีพี่น้องสองคนสองคนคนนี้เป็นลูกคนแบบมีพี่น้องสามคนก็เลยจะถามความคิดเห็นเขาว่าเออในอนาคตถ้ามีลูกจะมีลูกคนเดียวหรือมีลูกหลายๆคน
น้องตอนเนี้ยน้องมีความรู้สึกว่าน้องอยากมีลูกคนเดียวแต่จริงๆคือไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้องอะไม่ไม่ชอบการมีพี่น้องนะนี่คือเป็นคนที่ happy มากกับการมีพี่น้องชอบมากแล้วรู้สึก
เพราะว่าพี่น้องดีไง
เออแบบยังรู้สึกทุกวันนี้ว่าขอบคุณพ่อแม่มากที่มีพี่น้องแบบทำให้รู้สึกตัวเองไม่เหงาเลยมีความสุขมีคนช่วยคิดหลายๆอย่างปรึกษาได้หมดแต่ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีพี่น้องจะไม่ดีนะอันนี้ก็เข้าใจเพราะว่าทุกวันนี้คือนี่กับนี่คือสนิทมากเหมือนพี่น้องอีกคนนึงด้วยเหมือนกันมันก็เลยทำให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าถ้าจะมีลูกไม่ได้คิดว่าจำเป็นต้องมีลูกเป็นแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีน้องตินที่อยู่บ้านเดียวกันแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีลูกยังไงคือลูกเรากับน้องตินคือถูกเลี้ยงด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันแน่นอนอยู่แล้วมันก็จะมีความเป็นเหมือนแบบพี่น้องที่เราคิดเองว่าเขาน่าจะเหมือนกึ่งกึ่งพี่น้องแท้ๆกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากมีคนเดียวเพื่อที่ว่าเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมันแพงมากเลยอะเราไม่ได้พร้อมที่จะแบบไปมีหลายๆคนขนาดนั้นตอนนี้นะเลยมีความคิดคนเดียวแต่อันเนี้ยจะมีความเป็นเหมือนพี่เต้เหมือนกันที่ว่าแฟนก็คือไม่ได้อยากมีหลายคน <laughs> ก็ยังถกเถียงกันอยู่ทางนี้ก็ยังเอาชนะไม่ได้เหมือนกันยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะ
ส่วนเรามีพี่น้องสองคนเหมือนกันก็คือ happy มากที่มีพี่น้องเยอะมีญาติพี่น้องเยอะชอบชอบมีพี่น้องมากแต่ณตอนนี้นะถ้าอยากมีลูกอะเอาคนเดียวให้รอดก่อนค่ะคือมันหลายอย่างมันหลายอย่างมันคนเลี้ยงมันคือแบบเงินเนาะที่บอกอะไรเงี้ยแต่แฟนก็อยากมีหลายคนเหมือนกันเพราะว่าแฟนก็มีพี่น้องคือคือมันเหมือนแบบโอเคเราเข้าใจแหละว่าการมีพี่น้องมันมีคนมาช่วยคิดอะไรหลายๆอย่างมันมีคนมาช่วยแบ่งทั้งความสุขความทุกข์อะเนาะแต่ว่าถ้ามองตัวเราเองที่ไหวตอนเนี้ยคนเดียวก่อนค่ะคนเดียวก่อนนะคะค่ะ
คนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะส่วนคุณว่าไงคะคุณ
อืม
อันนี้เยอะสุดแล้วพี่น้องสาม
คุณ พี่น้องสาว
ดิฉันเครียดมากทุกคนตอบดีมาก เครียดจริงเมื่อกี้ได้ยินแบบตอบตอบอะไรดีวะก็เหมือนไอที่ไอกับชามพูดว่าคือจริงๆมีพี่น้องมันก็ดีเพราะว่าพี่น้องเราดีใช่ไหมแต่ว่าด้วยสภาพและอะไรหลายๆอย่างใช่คืออ่ะจริงๆตอนแรกก็คิดว่าแบบเออถ้ามีลูกคนเดียวสมมติถ้าจะมีลูกนะถ้ามีลูกคนเดียวมันจะโอเคไหมวะอะไรเงี้ยแต่ก็เพราะเพื่อนมันก็โตมาได้อะ <laughs> เออมันก็โตมาได้มันก็ลูกคนเดียวแล้วเราก็มีเพื่อนที่เป็นลูกคนเดียวก็
เยอะ
ก็เยอะเออก็เลยคิดว่าถ้าเอาที่ไหวเหมือนซิ่ง
อืม
ถ้าไหวคนเดียวก็คนเดียวแต่ถ้าต้องดูถ้าเกิดเรารวยอยู่ดีเรารวยขึ้นมา
ใช่
เออเราก็จะมีหลายคน
ติด อ๋อ
ไม่อย่างที่บอกแหละว่าว่ามันอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ที่การเลี้ยงดู
แล้วแต่สะดวกแต่ละคนเนาะแล้วแต่ประสบการณ์ที่เคยเจอมากับเอาที่ตัวเองอะไหวแค่ไหนดีกว่าเออ
ตอนนั้นยังคุยกับเต้เลยบอกว่าเคยเล่าให้เต้ฟังบอกว่าเต้บอกว่าเป็นลูกคนเดียวอ่ะนิสัยเสียนี่ก็เลยพูดว่ายกตัวอย่างนะน้องฉันเกิดมามีพี่น้องมันยังนิสัยเสียเลย ที่ตินกับจุนย่าทะเลาะกันอะมันคือเวอร์ชั่นที่กูกับชามทะเลาะกันอะอย่างจุนย่าเงี้ยจุนย่ามันยังไม่ทำลายพี่ตินใช่ป่ะแต่ชามสมมติว่ากูไม่ให้ตุ๊กตาปุ๊บมึงมันหยิกเลยเว้ยเนื้อหลุด
คน
นิสัยดีที่สุดเป็นพี่ที่ดีที่สุดไม่เคยทำร้ายน้อง
พี่ชายเป็นคนที่ตามใจนี้มาก
เออ
จุดเริ่มต้นเลยนะคิดว่าพี่ชาบอะพี่ชาบโอ้โหยอมทุกอย่างตามใจทุกอย่างไม่เคยว่าน้องไม่เคยอะไรเลยแล้วพูดจาดีกับน้องทุกอย่างถึงแม้ว่าน้องจะเป็นแบบเด็ก
เด็กผีบ้าไม่เอางี้ดีกว่าพี่ทุกคนดีกว่าเพราะว่าเหมือนมันโอถูกโอมาอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็โอทุกคนก็โอเพราะมันเล็ก
อืมนี่แหละมันก็เป็นพี่น้องกันแหละยังไงก็แยกกันไม่ออกอืม
อืมอ่านั่นแหละทุกคนประมาณนี้ค่ะ
ค่ะประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย